กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ในคลิปนี้พามาเบิ่งสูตรไทยนะครับ อ่าอันแรกเป็น เลขจากสูตรครอบจักรวาลนะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนว่าทางช่องเฮานะครับ บ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้นเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ ในคลิปนี้เป็นสูตร ของเลขครอบจักรวาลนะครับสูตรจากเลขครอบจักรวาล งวดที่ผ่านมาเนาะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ มาตายเลขดับเด้อพี่น้องดับเลขสามนะครับผิดบน สูตรนี้เฮาก็ตามกันมา หลายงวดแล้วเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว เลขอ่าอาจสิหลายโตแน่นะครับ หลายโตจักหน่อยนะครับแต่ว่าเฮาเอาไว้เป็น เอาไว้เป็นสารตั้งต้นเนาะเอาไว้เป็น เลขตั้งต้นนะครับเดี๋ยวค่อยหาเลขเด่นเลขดับ ในแต่ละหลักในแต่ละ อันนะครับมาซอยตัดนะครับเลขมันก็สิน้อยลงนะครับ มามาเบิ่งเลขของวันนี้ครับ งวดวันที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวเขียนซื้อกัน วันที่สิบหก มิถุนายนนะครับ เป็นเลขจากสูตรครอบจักรวาลนะครับ กสิมีเนาะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ไอ้ศูนย์นี่ก็ต้องกลับพร้อมเด้อพี่น้องนะครับกลับพร้อม มันก็มันก็หลายเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้ครบทั้งร้อยโตนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด อ่า ต่อมาครับสองสอง อ๋อมีอันนี้นะ สองศูนย์ สองศูนย์แล้วก็สองสอง สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า สูตรนี้กับมาบนล่างจักงวดละ สองงวด มาบนล่างสองงวดนะครับ แล้วก็สองพฤษภานี่มาแค่บน นะครับ สิบหกเมษามาบนล่าง หนึ่งเมษามาบนล่าง ส่วนมากสิมาบนล่างนะครับ ต่อมาครับ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสอง หกสี่ หกหก หกเจ็ด หก แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าหก เดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บหนึ่ง จะได้เห็นทั้งหมดนะครับ นะครับ <coughs> ทั้งเบิดนะครับมีเลขมีเลขซ้ำเนี่ยนะครับ เลขเด่นเนาะ เลขเด่น เลขเด่นเลขดับนะครับ จากสูตรนี้ให้เด่น เลขเก้า แล้วก็ เลขหกนะครับเก้ากับหกนะครับเป็นตัวเด่น ส่วนเลขดับนะครับเลขดับก็เอาไว้ใส่ท้ายสุดเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าเลขเหลือบ่หลายคักบ่ต้องใส่นะครับบ่ต้องใส่เนาะ งวดนี้ดับ ดับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ดับเลขสี่ นะ แต่ว่า อย่าฝ่าตัดก็ได้เด้อพี่น้องนะครับให้เบิ่งไปซะก่อนนะครับเบิ่งไปซะก่อน เดี๋ยวกสิทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เฮากสิเริ่มจาก จากสูตรที่ เดี๋ยวเบิ่งกันอีกที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมสิค่อยๆไล่เรียงให้มัน เบิ่งง่ายๆพร้อมนะครับอาจจะเบิ่ง จากสูตรเด่นนะครับแล้วก็ค่อยไล่ไปเป็นสูตรแต่ละหลักนะครับ สำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาฝากพี่น้องประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เทียบแล้วกันเนาะถ้าเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับก็ให้ ให้มันอยู่ในกลุ่มเลขนี้ไว้นะครับก็มีโอกาสถือนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปแล้ว อยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องเอ๋ยเบิดเวลาแล้วสิลาไลดอกลาลอง บ่อยากไปดอกพี่น้องเวลานั้นผัดไล่มา เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาดอกมาใหม่ สิหาเลขดีๆสูตรดีๆให้มันได้ สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซั้นแหล้ว ลาไปแล้วครับสวัสดีนะครับ